สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาพ้อกับยายจิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้คลิปนี้ยายจิตก็สิมาอัปเดตข่าวบ้านกกอกให้ฟังต่อค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากว่ามื้อวานนี้บ่ได้อัปเดตบ่ได้ลงข่าวเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็ได้เบิ่งอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยเอามาลงมื้อนี้เทื่อเดียวนะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็แบบว่าหลายหลายพี่น้องค่ะ มีการเคลื่อนไหวหลายอย่างหลายแนว แล้วก็ทุกฝ่ายมีการเคลื่อนไหวเบิดสุคนค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้เด้อค่ะเด้อ เป็นคลิปรวมมิตรก็ได้ก็ว่าจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะ รวมมิตรข่าวนะ แบบว่าบ่ต้องไปเฮ็ดหลายคลิปเนาะค่ะเนาะ เว้าเทื่อเดียวนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ก็มีหกคนเด้อค่ะเด้อ หกประเด็นค่ะพี่น้องค่ะ สิได้เว้าเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็คนแรกก็คือลุงพลป้าแต๋นค่ะพี่น้องค่ะ ว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยัง ว่าเพิ่นอัปเดตอีหยัง ว่าเพิ่นเคลื่อนไหวอีหยังประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เคลื่อนไหวหลายอย่างคือกันค่ะพี่น้องค่ะ ลุงพล สำหรับลุงพลป้าแต๋นเนาะค่ะเนาะ อันคนที่สองค่ะพี่น้องค่ะ คุณดอนธนกฤตนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ลาวก็เคลื่อนไหวคือกันเด้อค่ะเด้อ สำหรับคุณดอนธนกฤตค่ะพี่น้องค่ะ คนที่สามก็คือคุณแม่ชม คุณบ่ต้องเรียกแม่ชมพู่เด้อค่ะเด้อ ตอนนี้ลาวแบบว่าบ่ให้เอิ้นแม่ชมพู่นะ ให้เอิ้นคุณสาวิตรีก็เอิ้นคุณสาวิตรีค่ะพี่น้องค่ะ เพราะ FC เพิ่นบอกว่าบ่ต้องเรียกแม่ชมพู่นะ FC เพิ่นบ่ชอบนะพี่น้องค่ะ เอาตามใจ FC เพิ่นเนาะค่ะเนาะ คุณสาวิตรีเอิ้นสิก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง บัดทีนี้อันที่สามแล้วเนาะค่ะเนาะ คนที่สี่ค่ะพี่น้องค่ะ น้าแตค่ะพี่น้องค่ะ น้าแตค่ะพี่น้องค่ะ เคลื่อนไหวแบบเก่าพี่น้องค่ะ แบบอย่างใดก็มาฟังนำกันเด้อค่ะเด้อ ว่าได้สาระหรือบ่ได้สาระก็มาเคลื่อนมาฟังเนาะค่ะเนาะ สำหรับบางท่านก็บอกว่ายายจิตจะเว้าเรื่องน้าแตหลาย กะว่าสิบ่เว้าค่ะพี่น้องค่ะ น้าแตลาวก็ออกมาเคลื่อนไหว เฮาก็ต้องได้เว้าลาวค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าบ่เว้าลาวก็แบบสิเหลิงโตนะ แม่นบ่พี่น้องค่ะ เฮาก็ต้องมาตามข่าวลาวนะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับพวกเจ้าบ่มักไปฟังลาวก็มาฟังยายจิตก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อ สำหรับน้าแต อันที่สี่ค่ะพี่น้องค่ะ น้าเสริมพี่น้องค่ะ น้าเสริมน้าต่ายเคลื่อนไหวคือกันค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากเงียบกริบมาโดนเนาะค่ะเนาะ เคลื่อนไหวแล้วพี่น้องค่ะ เคลื่อนไหวแบบใดก็มาติดตามรายละเอียดต่อไปค่ะพี่น้อง อันที่หกค่ะพี่น้องค่ะ บัดทีนี้ อันที่หกกะ FC คุณสาวิตรีเด้อค่ะเด้อ โดนที่ว่าโดนทนายโนบิตะแจ้งความกับหมอปลานะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ทนายเพิ่นก็ไปถ่าอยู่ศาลวันเถาะพี่น้องค่ะ ศาลอุดรวันเถาะ จังหวัดอุดรธานีเฮานี่ละ ก็บ่ไปตามศาลพี่น้องค่ะ ว่าบ่ไปสาเหตุหยังก็มาฟังกันเด้อค่ะเด้อ ในคลิปค่ะพี่น้องค่ะ อันแรกเนาะค่ะเนาะ ก็มาเว้าลุงพลกับป้าแต๋นค่ะพี่น้องค่ะ อันแรกลุงพลกับป้าแต๋นเนาะ หลังจากที่แบบว่าหมอนัทที่แบบว่ามาแก้บนแจกผ้าห่มอยู่บ้านกกอกนะพี่น้องคะ หลังจากเฮ็ดเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ ก็พากันละตื่นมายามมื้อเช้าพี่น้องคะ พวกเราก็พากันไปเดินทางไปวัดด่านพระอินทร์ค่ะพี่น้องคะ ด่านพระอินทร์ที่อาจารย์พลอยู่นะพี่น้องคะ ประมาณนั้นเนาะ ที่อาจารย์พลอยู่วัดนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ วัดด่านพระอินทร์ที่ลุงพลนับถือพระอาจารย์คนนี้ ตั้งแต่เริ่มแรกๆ ที่แบบว่าเกิดเรื่องคดีใหม่ๆ ตั้งแต่ลาวบ่ทันได้ดังนะพี่น้อง ประมาณนั้นเนาะ ลาวก็เดินทางไปทำบุญวันเถาะ ลาวไปถวายพระไตรค่ะพี่น้องคะ หลังจากที่แบบว่านั่งฟังสวดมนต์พี่น้องคะ สวดมนต์ก็ประมาณเป็นชั่วโมงพี่น้องคะ ชั่วโมงกว่าพุ้นละเนาะ พอสวดมนต์เรียบร้อยแล้วนะ ลุงพลกับป้าแต๋นก็เลยถวายพระไตร ถวายบุญเนี่ยนะพี่น้องคะ แล้วก็ปรึกษาพระอาจารย์มนต์ พระอาจารย์พลนำค่ะพี่น้องคะ ชื่อพลคือกันกับลุงพลนี่ละ พระอาจารย์พลนำว่าปรึกษาเรื่องสิมาสร้างพญานาคนี่นะพี่น้องคะ องค์ส่ำวัดนะพี่น้องคะ ประมาณ 7 ศอกเห็นบ่ ที่อยู่วัดเฮาเห็นนะพี่น้องคะ องค์ประมาณ 7 ศอกนั่นล่ะเนาะ แต่สิมาสร้างอยู่บ้านลุงพลประมาณนั้น แล้วก็ฐานก็สิประมาณ 3 เมตรที่ยายจิตเว้าไว้นะพี่น้องคะ แล้วก็แต่ว่าส่วนหางนะพี่น้องคะ จะเป็นคล้ายๆแบบว่าเป็นอุโมงค์ให้คนลอดสะเดาะเคราะห์ได้นะ ก็ปรึกษาหารือกับพระอาจารย์แบบนี้แหละค่ะพี่น้องคะ หลังจากนั้นเนาะ พระอาจารย์ก็เลยทำพิธีพี่น้องคะ <coughs> โทษค่ะพี่น้อง ทำพิธีเอาไม้นะพี่น้องคะ ไม้กระเท้าพระอาจารย์น่ะนะ ก็เลยไปจี้ด้านซ้ายเท้าของคุณอุ๊บวิริยะนะพี่น้องคะ ที่ว่าเมื่ออันงาน เขาเนี่ยงานบนอยู่วัด อยู่บ้านกกอกที่ว่าลาวอันตะคริวกินขาแล้วก็ขาแพลงนะพี่น้องคะ เต้นจนขาแพลง สักกะซิวกินขาน่ะนะ ประมาณนั้นละ พระอาจารย์พวกแล้วไม้กระเท้าพี่น้องคะ อันรักษาให้น่ะนะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ อาจจะมีสัมภเวสีหรือว่ามาหยังมาเกาะขาลาวแม่นบ่พี่น้องคะ พระอาจารย์เพิ่นก็ฮู้แม่นบ่ล่ะ เพิ่นก็เลยสิเอาไม้รักษาให้ล่ะ อันนี้ยายจิตก็เข้าใจอยู่เด้อค่ะเด้อ เพราะเจ้าของก็เคยเป็นค่ะพี่น้องคะ อยู่ซื่อขายายจิตนี่ล่ะก็เป็น เขาเรียกล่ะ ขาเคล็ดนะพี่น้องคะ กำลังสิขับรถนะ อยู่ซื่อก็เคล็ดไปพี่น้องคะ พอไปทำบุญอยู่เมืองไทยจังซี่ บัดนี้นี่พระอาจารย์รักษาให้นะพี่น้องคะ หาย บ่เป็นหยังเลยล่ะค่ะพี่น้องคะ บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะเนาะ ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ ส่วนเชื่อไผเชื่อมันเด้อค่ะเด้อ สำหรับเรื่องนี้เนาะ รักษานะพี่น้องคะ สำหรับพระอาจารย์พลก็ปรึกษาลุงพลประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ แล้วก็ทำบุญนำกันแม่นบ่ ก็สิมาสร้างอยู่พญานาคองค์ใหญ่นะพี่น้องคะ พระปู่ พระเจ้าปู่นี่ล่ะ อยู่บ้านลุงพลเนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้ใดถือแบบว่าสายพญานาค ลูกหลานพญานาคประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ อันนี้จะใช้วิจารณญาณเป็นของตัวเองเด้อค่ะเด้อ ท่านผู้ชมนี่แหละค่ะพี่น้องคะ เชื่อก็ได้ บ่เชื่อก็ได้ คือแล้วแต่สถานการณ์ แล้วแต่พวกเจ้านะพี่น้องคะ สำหรับอันความเชื่อถือเนาะค่ะเนาะ เชื่อไผเชื่อมันน่ะนะ สำหรับยายจิตเชื่ออยู่เด้อค่ะเด้อ สำหรับยายมันต่อเชื่ออยู่ ประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อ สำหรับลุงพลค่ะพี่น้องคะ แล้วก็บ่ทันได้จบค่ะพี่น้องคะ สำหรับข่าวลุงพล ลาวก็แบบว่าไปจดลิขสิทธิ์เพลงค่ะพี่น้องคะ เพลงของลาวที่ร้องอันเพลงสิ่งเดียวที่อ้ายขอนะพี่น้องคะ ลาวจดเป็นลิขสิทธิ์เป็นของตัวเองแล้ว วันต่อเพลงแรกเป็นของตัวเองเด้อค่ะเด้อ ลาวจดลิขสิทธิ์เป็นเรียบร้อยแล้วพี่น้องคะ บัดนี้นี่ลาวก็ร้องแล้วเนาะค่ะเนาะ บัดนี้นี่แสดงเป็นมิวสิกวิดีโอนะพี่น้องคะ ลาวก็ได้แล้วเด้ ลาวก็ได้คนหน้าตาดี อันคือจั่งอันดาราอันเกาหลีนี่ล่ะพี่น้องคะ กับผู้หญิงผู้ชายเนาะค่ะเนาะ เป็นนางเอกพระเอกนะ ให้แสดงเป็นลุงพลกับป้าแตนสมัยสาวๆนะพี่น้องคะ ลาวได้อันพระเอกนางเอกมิวสิกวิดีโอแล้ว ประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อ แต่บ่ทันได้ถ่ายทำเด้ แต่ว่าได้แล้วค่ะพี่น้องคะ สำหรับเพลงนี้คือลาวจดลิขสิทธิ์เป็นเรียบร้อยแล้วเด้ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ สำหรับข่าวอันอาจารย์พลวัดด่านพระอินทร์ค่ะพี่น้องคะ ก็จบแล้วเนาะ หลังจากนั้นก็เดินทางกลับบ้านค่ะพี่น้องคะ เดินทางกลับบ้านมาบ้านกกอกนี่ละ พอมาฮอดบ้านกกอกเนาะพี่น้องคะ โปรเจกต์ก็มีต่อไปค่ะพี่น้องคะ ก็บ่ได้นั่งได้พักได้เซาเด้พี่น้องคะ บาดทีนี้ก็ดำเนินเรื่องวัดภูหลวงนะ ที่ว่าสร้างศาลาที่แบบว่าปูกระเบื้องศาลานะพี่น้อง ประมาณนั้นละ ก็พากันปรึกษาคณะกรรมการ ปรึกษายูทูบเบอร์นี่ละ พากันลงมือทำแล้วเด้อค่ะเด้อ เพิ่นลงมือทำแล้วเด้ พากันขุดหลุม ขุดเสา แล้วก็สั่งเหล็ก สั่งหยัง แล้วก็มามัดเหล็ก ตี ว่าง่ายว่าลงมือทำนะพี่น้องคะ สำหรับงานนี้ลุงพลเป็นหัวหน้าคุมเลยเด้อค่ะเด้อ ลาวเป็นหัวหน้า ลาวลงมือทำด้วยตัวเองเลยพี่น้องคะ ลาวบ่ได้อยู่ซื่อๆ เด้ ขนาดลาวเป็นอัน ว่าง่ายว่าขนาดลาวมีงานมีการหลายอย่างสิทำนะพี่น้องคะ ลาวก็ยังลงมือทำเองนะพี่น้องคะ มื้อนี้ลาวก็นั่งเลื่อยไม้พี่น้องคะ ไม้เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ไม้ที่สิไปตีไม้แม่แบบอะนะพี่น้องคะ ไม้ยูคาน้อยๆ น่ะเนาะ ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องคะ สิไปตีแม่แบบ ตีแพม ตี บ่แม่นแพมพี่น้องคะ ตีอันพิมพ์นะ สิเทปูนนะพี่น้องคะ ประมาณนั้นเนาะ เขาเอิ้นว่าสิเทคานน่ะนะ ประมาณนั้นละ ลาวก็เลยเป็นคนลงมือเฮ็ดเองค่ะพี่น้องคะ ยูทูบเบอร์ก็ซอยพี่น้องคะ ซอยจับไม้ ลาวก็เป็นคนเลื่อยพี่น้องคะ เฮ็ดงานกลางแดดเด้ บ่แม่นเฮ็ดงานในร่มเด้ เป็นนั่งเลื่อยในร่มก็ได้พี่น้องคะ แต่ลาวแบบว่าคนหมั่นคนขยันน่ะนะ นั่งเลื่อยตากแดดอยู่หั่นล่ะพี่น้องคะ ประมาณนั้นเนาะ บัดทีนี้ช่องยูทูบเบอร์กะช่องใหญ่คือกันค่ะพี่น้องคะ เพิ่นก็ไปซอยนะ เพิ่นก็หลายช่องพี่น้องคะ ไปซอยกันลุงพลนี่ล่ะ ร่วมไม้ร่วมมือ เทิงชาวหมู่บ้านก็ไปซอยเด้อค่ะเด้อ บัดทีนี้ก็มาถามความรู้สึกของชาวหมู่บ้านเป็นจั่งใด ดีใจบ่ สิได้ศาลาอย่างดีแล้วนะพี่น้องคะ ปูกระเบื้องศาลานั่นล่ะ ชาวบ้านก็ดีใจพี่น้องคะ ว่าง่ายเป็นบุญเป็นกุศลของลุงพลนั่นล่ะเนาะ กับความชาวบ้านนำนี่ล่ะพี่น้อง พากันพัฒนาบ้านเมืองรุ่งเรืองนะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ สำหรับข่าวลุงพล วัดเด้อค่ะเด้อ วัดภูหลวงวันเถาะพี่น้องคะ ก็ดำเนินการแล้วเด้ บ่แม่นเงียบเด้อพี่น้องคะ เฮ็ดงานแล้ววันเถาะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ บาดทีนี้ก็ข่าวค่ะพี่น้องคะ แบบเสียงโหวตนะว่า เป็นจั่งใดซะลุงพล ถ้าลุงพลเป็นผู้ใหญ่บ้านนะพี่น้องคะ สมมติว่าเสียงโหวตกันนะพี่น้องคะ ว่าลูกบ้านหรือว่าเป็นชาวบ้านสิเห็นด้วยบ่นะพี่น้องคะ สำหรับโหวตเด้ นี่เพิ่นโหวตมาพี่น้องคะ ประมาณนี้เนาะ บาดทีนี้โหวตมา 100 นั้นได้ 90 ค่ะพี่น้องคะ 90 เปอร์เซ็นต์นี่อยากได้ลุงพลเป็นผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็แต่ว่า 10 เปอร์เซ็นต์นี่อยากได้ผู้ใหญ่บ้านเก่านะพี่น้องคะ อันนี้โหวตเด้อ อันนี้คะแนนโหวตวันต่อยายกิจเว้าตามเพิ่นมาเด้ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ สำหรับการเคลื่อนไหวของลุงพลสำหรับหมู่บ้านนะพี่น้องคะ หมู่บ้านโหวตนี่ 90 อยากได้ลาวนะ แต่ว่า 10 เปอร์เซ็นต์นี่อยากได้ผู้ใหญ่บ้านเก่า ประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อ สำหรับลุงพลค่ะพี่น้องคะ ว่าง่ายๆ ว่าตอนนี้ชาวบ้านชอบนะ เพราะพัฒนาบ้านเมือง พัฒนาอันหมู่บ้านเจริญนะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ สำหรับข่าวลุงพลกะแค่นี้ค่ะพี่น้องคะ สำหรับข่าวลุงพลเด้อค่ะเด้อ มาติดตามครั้งต่อไปค่ะพี่น้องคะ ว่าลาวนี่สิได้ผู้ใดเป็นมิวสิกวิดีโอก็ได้แล้วละ ว่าสิมาถ่ายทำตอนใดนะพี่น้องคะ แต่ว่าเพลงจุดลิขสิทธิ์แล้ว วัดภูหลวงกะดำเนินทำแล้วเด้อค่ะเด้อ กำลังมื้อนี้มัดขาง มัดลวด แล้วก็มัดคานกันนะพี่น้องคะ ประมาณนั้นเนาะ ขุดหลุมมัดคานว่าละ ประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ สำหรับวัดภูหลวงค่ะพี่น้องคะ บาดนี้มาข่าวของคุณ ดอนธนกฤต อิมพอสซิเบิลเนาะค่ะเนาะ สำหรับคุณอิมพอสซิเบิลค่ะพี่น้องค่ะ ที่ลาวถ่ายมิวสิกวิดีโอสองเพลงนะพี่น้องค่ะ มาแล้วนะ เพลงก็ออกมาแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ยายจิตก็ไปเบิ่ง โอ้ย อย่างม่วนค่ะพี่น้องค่ะ อย่างเท่ของลาวล่ะพี่น้องค่ะเนาะ ส่วนคุณดอนธนกฤตนะพี่น้องค่ะ ลาวได้แสดงมิวสิกวิดีโอสองเพลงแล้วเด้อค่ะเด้อ เพลงที่สองแล้ว ยายจิตก็ไปฟังทั้งสองเพลงแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เพลงเพิ่นก็ม่วนนำ มีเพลงแรกก็คือเพลงขอพรพรหมเทพค่ะพี่น้องค่ะ ขอพรพรหมเทพที่หน้าบ้านลุงพลน่ะนะ พระพรหมน่ะนะพี่น้อง นั่นละ เพลงนั่นล่ะ แล้วก็คุณดอนธนกฤตก็ในมิวสิกวิดีโอนะ เพิ่นก็ไปจุดธูปขอพร แบบว่าพอได้เมียคู่แน่จั่งซี้นะ อยู่โสดมาโดนแล้วประมาณนั้นล่ะพี่น้องค่ะ เพลงเพิ่นประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ สำหรับคุณดอนก็ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ โอ้ย ได้เนียนค่ะพี่น้องค่ะ ได้เนียบคือกันเด้อค่ะเด้อ สำหรับเพลงนี้ค่ะพี่น้องค่ะ และเพลงที่สองของคุณดอนธนกฤต อิมพอสซิเบิลค่ะพี่น้องค่ะ เพลงฮักสาวภูไทว่าซั่นพี่น้อง นั่นละ ฮักสาวภูไทกะเท่ของลาวกันค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ย่างเลาะตลาดวันเถาะ ตามมิวสิกวิดีโอน่ะนะพี่น้อง นั่นละ จะไปติดตามหารับฟังรับชมนะค่ะเด้อ ม่วนม่วน นั่นละค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคุณดอนก็มีเคลื่อนไหวค่ะพี่น้องค่ะ มิวสิกวิดีโอลาวออกแล้วละ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วคือเว้าง่ายว่าถ่ายทำแต่โดนแล้วออกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เพลงก็ออกแล้ว เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ ได้สองเพลงประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ สำหรับคุณดอนธนกฤต อิมพอสซิเบิลค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคุณสาวิตรีค่ะพี่น้องค่ะ อ้าว คุณสาวิตรีก็บ่น้อยหน้าพี่น้องค่ะ โพสต์คือกันค่ะพี่น้องค่ะ ลาวก็โพสต์คือกันเด้อค่ะเด้อ สำหรับโพสต์ของลาวก็มาอ่านตามที่ลาวโพสต์เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามีการเคลื่อนไหวก็ต้องเว้าถึงกันทุกคนค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าบ่เว้าถึงเดี๋ยวก็สิว่าลำเอียงแม่นบ่พี่น้อง ประมาณนั้นเนาะ สำหรับ FC เพิ่นก็บอกว่าบ่ให้เว้าถึง บ่เว้าก็บ่ได้ค่ะ คุณ FC คุณสาวิตรีค่ะ เพราะว่าคุณสาวิตรีลาวบอกว่าให้เว้าถึงลาวแน่ ถ้าบ่เว้าถึงแปลว่าลำเอียงอะนะ ยายจิตก็บ่อยากลำเอียงพี่น้องค่ะ ก็สิเว้าถึงให้ลาวนำเนาะค่ะเนาะ แต่ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคุณสาวิตรีลาวก็โพสต์พี่น้องค่ะ ลาวก็โพสต์ว่า ดีจังเลย คดีเนาะ คดีน้องชมพู่ไม่เงียบ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นลาวก็ไปซื้อเสื้อผ้าพี่น้องค่ะ ซื้อเสื้อผ้าเด็กน้อยไปบริจาคอยู่ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ อนุบาลนะพี่น้องคะ ประมาณนั้นเนาะ สำหรับว่าลาวเฮ็ดอิหยังนะ ลาวก็เอาซื้อเสื้อผ้ากันหนาวให้เด็กน้อยไปอยู่อนุบาลนะ ไปให้บริจาคอยู่อนุบาลประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นค่ะพี่น้องคะ ลาวก็มาโพสต์อีกโพสต์หนึ่งค่ะพี่น้องคะ โพสต์ของลาวโพสต์นี่โพสต์แบบว่ามีคน มีเขาเอิ้นอิหยังล่ะ ไปเอาของคนอื่นมาโพสต์นะพี่น้องคะ บ่แม่นของลาวโพสต์มาเองเด้ ลาวก็ไปหาในหนังสือนี่แหละค่ะพี่น้องคะ มาโพสต์นะ โพสต์หน้าของเพจของลาวนี่ละ ลาวบ่ได้เขียนเองเด้พี่น้องคะ ไปหาของคนอื่นมาโพสต์นะ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ ลาวเขียนไว้บอกว่า อ่อนก็คม ว่าซั่นพี่น้องคะ ลาวโพสต์ว่าจั่งซี้ล่ะ อ่อนก็คม ว่าซั่น แข็งก็โค่น ประมาณนี้ล่ะพี่น้องคะ ให้ทำตัวเป็นกลางๆก็ดีที่สุด ประมาณนี้เนาะค่ะ สำหรับลาวโพสต์นะพี่น้องคะ อันนี้ก็ถูกต้องค่ะพี่น้องคะ เพราะลาวก็เรียนรู้หลายอย่างเนาะค่ะเนาะ อ่อนก็คม แข็งก็โค่น ว่าซั่นพี่น้องคะ ประมาณนี้ละ ลาวก็บ่ได้ว่าผู้ใดดอก ว่าง่ายว่าลาวก็ไปเอาของคนอื่นมาลงหน้าของลาวคือกันนะพี่น้องคะ บ่แม่นลาวคิดเอาเองเด้ นั่นล่ะ คนอื่นสิคิดว่า เอ้า ลาวคือจั่งมีคำคมมาลงดีแท้ บ่แม่นเด้พี่น้องคะ ลาวก็ไปก๊อปปี้ของคนอื่นมาลงหน้าของลาวคือกันน่ะนะ ก็ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ สำหรับการเคลื่อนไหวของลาวก็มีแค่นี้ค่ะพี่น้องคะ ก็บ่ได้เคลื่อนไหวอิหยังหลาย สำหรับน้าแตพี่น้องค่ะ บ่น้อยหน้าพี่น้องค่ะ สำหรับน้าแตก็เคลื่อนไหวคือกันค่ะพี่น้องค่ะเนาะ แบบเก่าค่ะ สไตล์เก่าพี่น้องค่ะ ออกไลฟ์สดคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ คนก็ไปเบิ่งพี่น้องค่ะ อยากรู้ว่าลาวเว้าอีหยังนะพี่น้องค่ะ เพราะว่าลาวเขียนหัวข้อน่าฟังน่ะนะ ลาวเขียนหัวข้อว่า รู้แล้วว่าไอ้หลอดคือใคร ว่าซั่น ไม่ใช่น้องชมพู่ ว่าซั่นพี่น้องค่ะ ประมาณนี้เนาะ เอ้า คนก็อยากไปเบิ่งล่ะพี่น้องค่ะ ว่าลาวเว้าอีหยัง ผู้ใดชื่อหลอดแม่พี่น้องค่ะ พ่อแม่ชมพู่ลาวก็เคยออกมาเว้าแล้วบ่ว่าหลอดน่ะเป็นน้องชมพู่ เป็นฉายาน้องชมพู่แม่นบ่ บ่แม่นคนร้ายดอกอะนะ ลาวก็มาออกแก้ข่าวแบบซี้แม่นบ่พี่น้องค่ะ แก้ข่าวฮอดช่องอมรินทร์แม่นบ่ ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้น้าแต อ้าว บ่ปรึกษาเอื้อยเลยพี่น้องค่ะ ครั้งนี้ลาวออกมาโพสต์นะ ลาวบ่โพสต์ค่ะพี่น้องค่ะ ลาวออกมาไลฟ์สดน่ะนะ ลาวก็มาถามคุณสาวิตรีก่อนเด้พี่น้องค่ะ ว่าคุณสาวิตรีก็บอกแล้วว่ามันบ่แม่นคนร้ายแม่นบ่ คนชื่อหลอดบ่พี่น้องค่ะ ว่าเป็นน้องชมพู่แม่นบ่ แต่น้าแตยังบ่ยอมค่ะพี่น้องค่ะ น้าแตบอกว่าคนชื่อหลอดนั่นล่ะเป็นคนร้ายว่าซั่นพี่น้องค่ะ ลาวว่านั่นนะ บ่แม่นน้องชมพู่เด้ คนหลอดน่ะพี่น้อง ลาวว่านะ ก็คนร้ายนั่นล่ะว่าซั่นพี่น้องค่ะ แต่ลาวว่าบ่ฮู้เป็นผู้ใดค่ะพี่น้องค่ะ ลาวว่าลาวฮู้คนเดียว คนร้ายน่ะพี่น้องค่ะ นั่นล่ะ พวกเฮาว่าเป็นผู้ใดก็ว่าพี่น้องค่ะ ยายจิตก็ว่าหลอดก็ต้องเป็นคนน้อยๆ จ่อยๆ นั่นล่ะเนาะ ผู้ใดเป็นชื่อหลอดน้อยจ่อยๆ ก็เป็นเจ้าของนั่นล่ะ สำหรับหลอดนี่บ่แม่นลุงพลเด้อ ยายจิตสิขอยืนยันว่าลุงพลลาวบ่น้อยบ่ได้จ่อย ลุงพลลาวหุ่นดี แล้วก็ลาวมีกล้ามเป็นมัดๆ วันเถาะ นั่นล่ะ สำหรับน้าแต บ่แม่นหลอดคือบ่แม่นลุงพลแน่นอน ต้องเป็นคนน้อยๆ จ่อยๆ เป็นผู้ใดก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ สำหรับอันคุณน้าแตบอกกับพี่น้องค่ะ ว่าหลอดนี่บ่แม่นน้องชมพู่ ว่าเป็นคนร้ายว่าซั่น อาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้ ผู้ชายก็ได้ว่าซั่น น้าแตว่าเด้อค่ะเด้อ สำหรับหลอดนะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ น้าแตลาวยืนยันว่าหลอดคือคนร้าย ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ สำหรับน้าแตค่ะพี่น้องค่ะ พอหลังจากออกไลฟ์สดอันนี้พี่น้องค่ะ คนก็ด่าลาวหลายคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าลาวเฮ็ดมาไร้สาระนะพี่น้อง นั่นละ ส่วนสิเว้าได้อึกอักอักนะพี่น้องค่ะ เพิ่นแบบว่ายื่นเวลาไว้นะ อยากให้เขาอยู่กับเจ้าของโดนๆ นะพี่น้องค่ะ อึกอักอักอยู่หั่นล่ะ บัดเสร็จสรรพแล้วบอกก็ว่าคนร้ายแบบว่าก็คือคุณนั่นล่ะว่าซั่น คุณก็คือคุณใดล่ะพี่น้องค่ะเนาะ ประมาณนั้นล่ะพี่น้องค่ะ คุณแตบ่หรือว่าคุณใดแม่นบ่พี่น้องค่ะ คุณหลอดนะ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ สำหรับอันคุณแตเว้าเด้อค่ะเด้อ คุณน้าแตนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ว่าหลอดนี่เป็นคนร้ายว่าซั่นพี่น้องค่ะ ประมาณนี้เนาะ สำหรับน้าแตก็จบไปพี่น้องค่ะ ก็โดนชาวโซเชียลชาวเน็ตด่าตามเคยพี่น้องค่ะ ประมาณนั้นละ เพราะว่าลาวเฮ็ดให้คนด่าน่ะนะ ลาวอยากให้คนด่าลาว ลาวก็เลยออกมาเว้ากับพี่น้องค่ะ ก็บ่ต้องแบบว่าไปปกป้องอันเอฟซีน้าแต บ่ต้องไปปกป้องน้าแตดอกเด้อ เพราะว่าน้าแตลาวอยากให้คนด่าลาว พวกเจ้าก็เซาปกป้องลาว ลาวได้แล้ว ถ้าลาวบ่อยากให้คนด่าน่ะนะ ลาวคงสิมาออก บ่มาบอกไลฟ์สดแบบซี้ดอก ประมาณนี้ละ อันเอฟซีน้าแตก็ต้องเปิดหูเปิดตาแหน่เด้อ เพราะน้าแตลาวอยากให้คนด่านะ ประมาณนั้นล่ะ ลาวต้องไปรับยาคือจั่งอันเอฟซีบอกนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เอฟซีก็บอกลาวไปโรงพยาบาลไปหารับยาน่ะนะ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ สำหรับ น้าแตค่ะพี่น้องคะ ต่อมาค่ะพี่น้องคะ น้าเสริม น้าเสริมก็บ่น้อยหน้าพี่น้องคะ ว่าอยากอยู่เงียบๆ อยู่เงียบตั้งโดนตั้งดีพี่น้องคะ มื้อนี้บ่ขอเงียบแล้วน้าเสริมพี่น้องคะ เพราะว่าเห็นลุงพลป้าแตนเพิ่นเปิดช่องยูทูบเบอร์แม่นบ่พี่น้องคะ ช่องยูทูบเขาทำงานเขาได้ตังค์แม่นบ่ บาดทีนี้บ่อยู่ซื่อๆค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้น้าต่ายกับน้าเสริมทำยูทูบแล้วค่ะพี่น้องคะ ได้มาเป็นยูทูบเบอร์แล้ว นั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ น้าต่ายกับน้าเสริมมาเป็นยูทูบเบอร์แล้ว บาดทีนี้ใส่โปรไฟล์แบบว่าเขียนช่องยูทูบเบอร์ก็คล้ายๆป้าแตนกับลุงพลเนี่ยพี่น้องคะ เพิ่นตั้งชื่อช่องว่า น้าเสริมน้าต่ายแฟมิลี่ว่าซั่น โอ้ พี่น้องคะ ตั้งแต่กี้มีแต่ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่แม่นบ่ ตอนนี้มาแล้วค่ะพี่น้องคะ มีคนมาก๊อปปี้แล้ว น้าเสริมน้าต่ายแฟมิลี่ว่าซั่นพี่น้องคะ เอาแบบลุงพลแล้วจะได้ดังคือลุงพลน่ะนะพี่น้องคะ ตอนนี้มาเป็นยูทูบเบอร์แล้ว ตอนนั้นผู้ใดถ่ายกล้องซั่นหลบหน้าหลบหลัง ลี้หน้าลี้หลังพี่น้องคะ ตอนนี้นะบ่ลี้แล้ว อยากเป็นยูทูบเบอร์แล้วพี่น้องคะ บ่แม่นอยากเป็น มาเป็นแล้ว เป็นยูทูบเบอร์วันเถาะพี่น้อง แล้วกับคลิปแรกเพิ่นเอาลงนะพี่น้องคะ ภาพแรกนะ เพิ่นไปกรีดยางพี่น้องคะ ไปกรีดยางให้ผู้ใดถ่าย ให้ผู้ใดลูกหรือให้คุณน้าต่ายถ่ายก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นเป็นยูทูบเบอร์ เพิ่นกรีดยางพี่น้องคะ นั่นล่ะ เพิ่นเอาลงเรียบร้อยแล้ววันเถาะ เพิ่นมาเป็นยูทูบเบอร์แล้วเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ตอนนี้นะ ยายจิตไปเบิ่งนะพี่น้องคะ ผู้ติดตามมี 18 คนแล้วพี่น้องคะ มี 18 คนแล้ววันเถาะ สำหรับน้าเสริมน้าต่ายเด้อค่ะเด้อ สำหรับอันผู้ที่แบบว่าต่อต้านยูทูบเบอร์ตำอิดตำก่อนบ่พี่น้องคะ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ตอนนี้นะเริ่มมาเป็นยูทูบเบอร์นำเขาแล้วพี่น้องคะ เห็นเขาได้ตังค์ได้หยังนะ ยายจิตคิดว่าเนาะค่ะเนาะ ต้องเป็นน้าแตนี่ละไปบอกลาวพี่น้องคะ ต้องน้าแตนี่ละบอกลาว เฮ็ดโลดยูทูบเบอร์ได้ตังค์ เห็นบ่ อันลุงพลป้าแตนเฮ็ดเขาได้ตังค์ประมาณนี้ล่ะเนาะ ยายจิตคิดว่าน้าแตนี่ละบอกน้าเสริมประมาณนี้พี่น้องคะ ก็น้าเสริมก็เลยมาเปิดช่องยูทูบเบอร์ค่ะพี่น้องคะ เปิดเรียบร้อยแล้ว มีผู้ติดตาม 18 คน นั่นละ เอาคลิปน้าเสริมลงนะพี่น้องคะ เป็นกรีดยางอยู่ เป็นกรีดต้นยางนั่นละ คือพี่น้องคะ ประมาณนั่นละ สำหรับข่าวนี้เนาะค่ะเนาะ น้าต่ายกับน้าเสริมก็มาออก เอิ้นหยัง มาออกสื่อนะพี่น้องคะ เฮ็ดสื่อออกเจ้าของนะพี่น้องคะ เปิดสาธารณะนี่ละ น้าต่ายน้าเสริมแฟมิลี่ว่าซั่น เอาแบบลุงพลแล้ว ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะพี่น้องคะ ก็ตั้งคือกันนะ สิตั้งแบบใหม่เนาะ ก็แล้วแต่เพิ่นละพี่น้องคะ เพิ่นอยากตั้งแบบใดก็เรื่องของเพิ่นละ มันเป็นสิทธิ์ของเพิ่น ก็บ่ได้ว่ากันดอกเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะ ก็เว้าข่าวเพิ่นนำนะ เพราะเพิ่นเป็นสาธารณะแล้ว ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะ <coughs> อันที่สุดท้ายค่ะพี่น้องคะ อันที่ 6 อันนี้สำคัญค่ะ อันที่ 6 ก็สำคัญคือกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับอันที่ 6 ค่ะพี่น้องคะ <coughs> พวกเจ้าจำคุณอันนั้นได้บ่พี่น้องคะ อัน FC แม่ชมพู่น่ะนะ คุณดัชลี ไสไลนะพี่น้องคะ โอ้ เว้าผิดค่ะพี่น้องคะ บ่แม่นแม่ชมพู่ FC คุณสาวิตรีน่ะนะ อันคนที่ชื่อแบบว่าดัชนี ไสไลนะพี่น้องคะ นั่นละ ที่หมอปลา คุณหมอปลากับคุณน้ำฟ้าไปแจ้งความน่ะนะ อันคุณทนายโนบิตะไปรอพี่น้องคะ มื้อนี้ศาลนัดเด้ ศาลอุดรนัดน่ะพี่น้องคะ ลาวก็ไปรออยู่ศาลแม่นบ่ บาดทีนี้ คุณดัชนี ไสไลบ่มาค่ะพี่น้องคะ อันที่แรกมันบ่ศาลเรียกศาลนัดบ่พี่น้องคะ บอกว่าป่วยอยู่โรงพยาบาลผ่าตัดนะพี่น้องคะ ว่าได้รับการผ่าตัดด่วนนะ ก็เลยบ่ได้มานะพี่น้องคะ ติดการผ่าตัดนะ ว่าง่ายว่าป่วยนะ ผ่าตัดอยู่ จักเป็นโรคหยังก็บ่ฮู้ค่ะพี่น้องคะ ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ บัดที่นี่ค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้บ่มาเพราะสาเหตุหยัง เขียนบอกนะพี่น้องคะ มื้อนี้บ่มาเพราะว่าบ่มีทนายว่าซั่นพี่น้องคะ ฟังลาวเว้า คุณดัชนี ไสไลนะ เขียนอันว่าบ่มีทนายก็เลยบ่ได้มาว่าซั่นพี่น้อง ครั้งแรกว่าเป็นป่วยบ่พี่น้องคะ ว่าผ่าตัดแม่นบ่ ครั้งนี้ว่าบ่มีทนายก็เลยบ่ได้มาว่าซั่น ฟังติล่ะพี่น้องคะ เพิ่นเอาจริงนะ คุณนั่นหมอปลา คุณน้ำฟ้ากับคุณทนายโรเบนตาน่ะนะ เพิ่นเอาไปถ่าอยู่กับพี่น้องคะ บ่มามันเถาะ เลื่อนนัดออกไปอีกก่อน เพราะว่ายังไม่มีทนายว่าซั่น สำหรับอันคุณดัชนี ไสไลเนาะค่ะเนาะ แล้วว่าเขาสิจับเจ้าของบ่ได้แม่นเด้พี่น้องค่ะ เขารู้ตัวตนตัวเองเป็นผู้ใดซ้ำพี่น้องประมาณนั้นเนาะ เขาส่งหมายศาลไปฮอดบ้านเลขที่หน้าบ้านเจ้าของซ้ำประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อ สำหรับคุณดัชนี ไสไลค่ะพี่น้องค่ะ ว่ามื้อนี้บ่มีทนายว่าซั่น สำหรับอัน FC คุณสาวิตรี FC น้าแตเนาะค่ะเนาะ FC น้าเสริมนี่ล่ะ <coughs> ถ้าสมมติว่าเป็นเพื่อนรักกับคุณดัชนี ไสไลอีหลีน่ะ ให้พวกเจ้าน่ะรวบรวมกันไปหาเงินแล้วก็จ้างทนายให้คุณดัชนี ไสไลเด้อ เพราะคุณดัชนี ไสไลลาวบอกแล้วว่าลาวบ่มีทนาย ประมาณนั้นล่ะพี่น้องคะ บ่มีทนายก็หมายความว่าบ่มีเงินจ้างทนายนั่นล่ะ คันพวกเจ้าว่าฮักกันจริงน่ะ เป็น FC ตัวจริงของคุณสาวิตรีน่ะนะ ให้ไปรวบรวมเงินกันแล้วก็ไปจ้างทนายให้ประมาณนั้นเด้อ เพราะว่าเพิ่นโพสต์แล้วว่าเพิ่นบ่มีทนาย คันว่าฮักเขาหลายน่ะนะ ก็ไปจ้างทนายให้เขา หรือว่าไปรับหมายศาลแทนเขาก็ได้ ประมาณนั้นล่ะ ยายสิบอกให้ สำหรับอันคุณ FC อันคุณสโลซานำเด้อค่ะเด้อ คุณสโลซา เพราะว่าเจ้าก็เป็น FC คุณสาวิตรีวันเถาะ ข้อยเห็นเจ้ามาเม้นทุกเม้นทุกเม้นน่ะนะ ตอนนี้คุณดัชนี ไสไลเนี่ยลาวเดือดร้อนแล้ว ให้เจ้าน่ะนะ ไปจ้างทนายซอยคุณดัชนี ไสไลเดี๋ยวนี้ เจ้าจะมาโหนตั้งแต่ตาช่องของยูทูบของข่อย พอมาโหนช่องข่อยเจ้าก็บ่ได้ตังค์ดอก ข่อยผู้ละสิได้ตังค์ ประมาณนี้เด้อ ข่อยสิบอกเจ้า ให้เจ้าไปหาทนายให้ซอยคุณดัชนี ไสไล คุณสโลซา เจ้าบ่ต้องมาอันดิ้นพัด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 แทนคุณน่ะสาวิตรี แทนคุณน้าแต เพราะว่ายายกิจนี่เว้าข่าว ยายกิจบ่ได้ด่าเพิ่น ยายกิจเว้าข่าว ข่าวลาวเฮ็ดลาวเคลื่อนไหวแบบใด ยายกิจก็มาเว้าจั่งซั้น นั่นล่ะ คือตอนนี้คันเจ้ามีน้ำใจน่ะนะ คันว่าเป็น FC ตัวแท้ของคุณสาวิตรีน่ะนะ ให้เจ้านั่นละไปหาทนายให้เขาเดี๋ยวนี้ ประมาณนั้นละ ต้องไปซอยหมู่เจ้า ประมาณนั้นเด้อ อันนี้ด้วยความหวังดีของยายกิจที่มาบอกให้ ประมาณนี้ละ สำหรับข่าวมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ก็มีการเคลื่อนไหวหลายอย่างประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้วันเถาะ ก็มาสรุปให้ฟังค่ะพี่น้องค่ะ ลุงพลมีแต่เรื่องดีๆ สรุปยอดเด้อพี่น้องค่ะ สรุปข่าวบัดที่นี่พี่น้องค่ะ ลุงพลมีแต่สิ่งดีๆ หลังจากที่หมอนัดมาแจกผ้าห่มแล้วบ้านลาวแล้วบ่พี่น้องค่ะ แล้วก็ลาวก็เดินทางไปวัดด่านพระอินทร์ ไปถวายบุญถวายผ้าไตรให้พระอาจารย์พล ปรึกษาสิมาเฮ็ดสร้างองค์พญานาคอยู่บ้านกกอกค่ะพี่น้องค่ะ เพราะสิได้ไอ้สะเดาะเคราะห์หรือทำบุญทำทานต่อไปอีกประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ลาวก็มื้อนี้ลาวก็ไป ขุดหลุม มัดลวด แล้วก็อันเทสิ เขาเอิ้นเนี่ยเทคาน สิเฮ็ดคานนะพี่น้องคะ สิปูพื้นวัดภูหลวงเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้ วัดภูหลวงก็มีการเคลื่อนไหว ลุงพลก็เป็นหัวหน้า ว่าง่ายว่าเป็นคนพานำพาเฮ็ด ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ สำหรับข่าวลุงพลค่ะพี่น้องค่ะ มีแต่เรื่องดีๆ แล้วก็ชาวบ้านก็อยากให้ลาวเป็นผู้ใหญ่บ้าน คือว่าโหวตนะพี่น้องค่ะ คะแนนเสียงโหวตมา 90 คืออยากได้ลาว 10% คืออยากได้ผู้ใหญ่บ้านเก่า ประมาณนี้เนาะค่ะเด้อ สำหรับลุงพลค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคุณดอนค่ะพี่น้องค่ะ ดอนอิมพอสซิเบิลค่ะ ลาวได้ทำมิวสิกวิดีโอแล้วพี่น้องค่ะ เพลงน่ะนะ เพลงลาวออกมาแล้วสองเพลงที่กิดกล่าวถึงน่ะพี่น้องค่ะ สองเพลง รักสาวผู้ไทยกับขอพรพระพรหมเด้อค่ะเด้อ จากคุณสาวิตรีกับโพสต์ค่ะพี่น้องค่ะ โพสต์คือยายกิดเว้าแล้ว แล้วก็มีโพสต์มีการเคลื่อนไหว โพสต์ให้ว่าง่ายว่าลาวก็ไปซื้อเสื้อผ้าไปทำบุญเด็กน้อยอยู่อนุบาลค่ะพี่น้องคะ ประมาณนั้นเนาะ สำหรับน้าแตก็ไร้สาระตามเคยค่ะพี่น้องคะ ลาวก็มาโพสต์ว่าคุณหลอดน่ะเป็นคนร้าย คุณหลอดบ่แม่นน้องชมพู่ ประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อ สำหรับข่าวน้าแตค่ะพี่น้องคะ สรุปแบบนี้เนาะ ว่าง่ายว่า FC บอกให้ลาวไปรับยาประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อ รับยาประสาทลาวนี่ละ ประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะ สำหรับน้าเสริมค่ะพี่น้องคะ ออกการเคลื่อนไหว คือสรุปว่าลาวมาเป็นยูทูบเบอร์แล้ว ลาวนี่เว้ากลับกอกพี่น้องคะ ที่แรกนี่บ่อยากให้เป็นข่าว อยากให้เงียบแม่นบ่พี่น้องคะ ต่อต้านยูทูบเบอร์แม่นบ่ ตอนนี้น้าต่ายกับน้าเสริมมาเป็นยูทูบเบอร์โดยตรงค่ะพี่น้องคะ เป็นโดยตรงของตัวเองแล้ว มาเปิดช่องแล้วค่ะพี่น้องคะ มีคนติดตาม 18 คนแล้วตอนนี้ สำหรับน้าต่ายน้าเสริมแฟมิลี่ว่าซั่นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เอาแบบลุงพลนี่ล่ะ ลุงพลแฟมิลี่ก็เอาแบบเขานี่ล่ะพี่น้องคะ ชื่อแบบกัน สำหรับอันคุณดัชนีใจไร้กะ ทนายกะบ่ยอมปล่อยค่ะพี่น้องคะ เพราะทนายกะไปรออยู่ศาล มื้อนี้กะบ่มาตามเคยพี่น้องคะ ผิดศาลสองรอบแล้ว รอบแรกว่าผ่าตัด รอบที่สองว่าบ่มีทนาย ประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อ สำหรับสรุปข่าวนี้ค่ะพี่น้องคะ บ้านกกอกก็มีแค่นี้เด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็เจอกันคลิปหน้าข่าวหน้าเด้อค่ะเด้อ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะพี่น้องคะ เจอกันแล้วก็มาเว้าข่าวกันฟังเนาะค่ะเนาะ อันนี้สำหรับการเว้าข่าวเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ด่าบ่ได้ว่าผู้ใดเด้อค่ะพี่น้องคะ สำหรับ FC คุณสาวิตรีก็ต้องเข้าใจเด้อ เพราะว่ามันเป็นข่าว มันเป็นกระแสก็ต้องเว้าค่ะพี่น้องคะ ถ้าบ่เว้าคุณสาวิตรีก็สิว่าข่าวบ่เว้าถึงเจ้าของบ่พี่น้องคะ ก็สิว่าข่าวลำเอียงแม่นบ่ อันน้าแตก็ต้องเว้าลาวค่ะพี่น้องคะ ถ้าบ่เว้าเดี๋ยวลาวสิแบบว่า คิดว่าเจ้าของเว้าถืกนะพี่น้องคะ ต้องมาบอกลาวว่าลาวเว้าบ่ถืก เพราะว่าลาวบ่ปรึกษาพี่สาวก่อน พี่สาวก็บอกแล้วว่า มันเป็นชื่อของชมพู่อันหลอดนะพี่น้องคะ แต่น้าแตลาวแบบว่าปะเลิงปะลังมาบอกว่าบ่แม่น เป็นคนร้ายตัวจริงนั่นล่ะหลอด ว่าซั่นพี่น้องคะ นั่นล่ะ สำหรับหลอดยายกิดก็คิดว่าคนน้อยๆ จ่อยๆ ต้องเป็นคนร้าย นั่นล่ะ ประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้ค่ะพี่น้องคะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ